นี้วันนี้ อยู่ที่ไหนตื้อดึง วันนี้ทำอะไรตื้อดึงแล้วถ้าไม่ตอบอ่ะ ทำไมไม่ตอบไลน์ฉันเนี่ย เอ๊ะ วันนี้ลูกไปไหนนะ นานแล้วนะไม่ตอบไลน์เลยคิดถึงจัง แต่แต่จริงๆแล้วที่เขาไม่ตอบเพราะเขากำลังทำงานอยู่ เขากำลังอยู่กับงาน แต่มีคนที่กำลังว่างอยู่ก็เลยคิดถึง ก็เลยคิดถึง แล้ว เอาพิมพ์ตึง ทำอะไรอยู่ลูกอืม นะลูกก็เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อนนะแม่เดี๋ยวค่อยตอบนะแม่อืมหนูยังไม่ว่างเลย แต่ลูกไม่ได้ตอบเพราะว่าลูกไปตอบเกี่ยวกับงานอยู่ เออลูกไปตอบเกี่ยวกับงานอยู่ พอต้องทำงาน อืมงานก็อยู่อีกกลุ่มนึง นะครอบครัวก็อยู่อีกกลุ่มนึง ทีนี้คนที่กังวลเลย น่าจะเป็นใคร คุณแม่คุณแม่คุณแม่กังวลแล้วเอาละ ทำไมไม่ตอบไลน์นะวันนี้ เนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วชั่วโมงแล้ว ทำไมไม่อ่านเนี่ยอืมนะแต่ลูกบอกเดี๋ยวก่อนนะแม่เดี๋ยวก่อนนะแม่ เดี๋ยวหนูทำงานเสร็จก่อน ลูกอยู่กับงานลูกอยู่กับงาน แต่แม่ไม่ได้อยู่กับงานดิ เนาะแล้วก็แม่ไม่ได้อยู่กับตัวเองด้วย แม่อยู่กับลูกแล้วตอนนี้ คุณแม่อยากจะไปทำงานกับลูกแล้ว แม่ถ้ามีรถนี่แม่จะขับไปแล้วนะที่ทำงานเนี่ยบังเอิญแม่ขับไม่เป็น แม่ขับรถไม่เป็น นะแต่แม่ส่งไลน์เป็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงส่งไปใหม่ แต่ดึง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแม่ ชั่วโมงนี้กำลังเร่งด่วนเลย นะกำลังต้องออกไปข้างนอกกำลังต้องซื้อของกำลังต้อง report กำลังต้องรายงานเลย กำลังต้องเช็ค status เลยคุณแม่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ยังไม่ตอบ ปรากฏว่าคนที่กระวนกระวายใจเห็นไหม คือคุณแม่คุณแม่กระวนกระวายใจ ระหว่างนั้นโอ้กินไม่ได้ นะกินไม่ได้แล้วพอถึงเที่ยงกินไม่ได้แล้วไม่รู้วันนี้ลูกเป็นยังไงบ้าง ลูกเป็นไงบ้างกินไม่ได้ อืมมันเป็นยังไงหรือเปล่านะไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยเนาะลูกไปทำงานกรุงเทพเราก็อยู่บ้านนอกอืมเราอยู่ต่างจังหวัดไม่เรียกบ้านนอกดีกว่าดูบ้านนอกดูแปลกๆเนาะอ่า เราอยู่ต่างจังหวัด ไม่รู้จะทำยังไง อืม พอมึงขับรถไปหน่อยสิขับรถไปดูลูกกันสิ ลูกไม่ตอบไลน์ฉันนะ คุณพ่อขับรถเป็นคุณพ่อขับรถเป็น เนี่ยไม่ตอบไลน์ฉันเนี่ย เนาะแล้วถ้าไปถึงเวลาเย็นนะ ไม่ได้แล้วเย็นยังไม่ตอบเลย แต่ปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นน่ะ เราไม่รู้หรอกครับเราไม่รู้หรอกว่าลูก กำลังทำงานอยู่ บางทีก็โทรศัพท์ สัญญาณไม่ดีก็มี มันไม่เด้งอะไลน์ไม่เด้งก็มีนะมีมีบางจังหวะที่เป็น เนาะแต่ ใน ความรู้สึกนึกคิดของเรา นะ มักจะบอก กับตัวเอง ไปถึงเรื่องที่น่าเป็นห่วง เนาะ น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงแล้วจินตนาการ มันจะไป มีอุบัติเหตุหรือเปล่าไปโดนทำร้ายหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า ทุกคนมักจะเจอแบบนี้อยู่เป็นประจำ ทุกคนมักจะคิดแบบนี้ แต่ทุกคนไม่ได้คิดว่าเฮ้ย เขาติดงานอยู่หรือเปล่ายุ่งอยู่หรือเปล่าอ่างานเห็นปะ อยู่กับงานหรือเปล่า ยุ่งหรือเปล่า เออเขาอาจจะเดี๋ยวต้องทำ โอ ที เนาะ ขยันหมั่นเพียรเจ้านายจะได้เห็นแล้วรักมากขึ้นอืมอาจจะได้เงินเดือนสองเท่าสามเท่าเลยนะโอ้ยเป็นข้อดีของเขาเขาขยันนะลูกฉันเนี่ย เราไม่ได้คิดแบบนี้ มันคืออาการอะไร แล้วบอกว่าลูกฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยแล้วเป็นลูกผู้หญิงด้วยดิอือหือ เป็นห่วง เป็นห่วงมากกว่าลูกผู้ชาย ทำยังไงเนี่ย เฮ้ยพ่อ นะเนี่ยเรียกหาพ่อทันทีพ่อพ่อ แม่ว่าเอารถออกเถอะ เดี๋ยวไปดูลูกกันหน่อย ปรากฏว่า ถ้าวันนั้นคุณพ่อเชื่อคุณแม่นะ ไม่ต้องทำงานทำการแล้วที่บ้าน ขับรถไปที่กรุงเทพ โดยที่ จริงๆแล้ว มีอะไรไหม ถ้าฟังจากเรื่องราวที่ผมเล่าไม่มีอะไรเลย มีแค่เพียงว่าลูกติดงานด่วนอยู่ ลูกกำลังทำงานอยู่ แล้วบังเอิญว่าสัญญาณไม่ดี โทรก็ไม่ติด ไลน์ก็ไม่ติดไม่เห็นอืมมีบางช่วงสัญญาณไม่ดี บางทีโทรศัพท์เราก็อาจจะไม่ดี มันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ที่มันเกิดไปเนาะอย่างเช่นโทรศัพท์ไม่ดีก็เอาโทรศัพท์ไปซ่อม เดี๋ยวมันก็ดีใช่ไหมล่ะ สัญญาณไม่ดีอ่ะเดี๋ยวตรวจเช็คสัญญาณใหม่สิ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวสัญญาณก็ดีเนาะทีมงานเขาปรับปรุงสัญญาณให้ นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายใดสัญญาณใด เออเนาะ อืม แต่ สัญญาณหัวใจนี่ดิไอ้ที่บอกสั่นๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณหัวใจ มันซ่อมไม่ได้ มันซ่อมไม่ได้ แล้วมันจะรู้สึก เหมือน เสียอยู่ข้างในอ่ะ มันมีบอร์ดหรือวงจรอะไรช็อตบางอย่างอ่ะมันช็อตอยู่ข้างใน นะกระแสไฟมันช็อตแต่แต่แต่ เฮ้ยหยุดไม่ได้เสียงสั่นๆละลัวละลัวออกมา ลูกเอ้ยเป็นไงบ้างเนาะอยู่คนเดียวด้วยอยู่ที่กรุงเทพเนาะ แม่ก็เป็นห่วงเหลือเกินเห็นไหม โมเมนต์นี้เราจะเจอบ่อยนะ ในชีวิตประจำวันของเรา เนาะแล้วก็ ทำให้ คุณแม่เกือบจะต้องไปกรุงเทพแล้ว จากการส่งไลน์ไม่เจอ อืม มือถือก็ไม่รับสาย เนาะ ไลน์ก็ไม่ได้เจอ อืม นะ แต่ไอ้ที่มันอยู่ข้างในเรานี่ดิ ไอ้อยู่ข้างในเราดิ มันช็อตเลย มันเสียไปด้วย แล้วมันเดินทางไปที่ไหนมั่งก็ไม่รู้ เนาะ เดินทางไปอุบัติเหตุบ้าง เดินทางไปโจรกรรมบ้าง โห มันไปแต่ที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยอะ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละ เป็นตัวสำคัญเลย ที่เรา เรา ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราว่าเราจะใช้ชีวิตง่ายไหม นะ เพื่อนๆทุกคนใช้ชีวิตง่ายไหม จากประสบการณ์ผมนะ ใช้ชีวิตยากเลย ถ้าผมเป็นห่วงลูกผมแบบนั้น นะ ลูกไปโรงเรียน วันวันหนึ่งผมไม่ต้องทำอะไรละ เอาง่ายๆเลย ผมต้องไปเกาะรั้วโรงเรียนตลอด แล้วก็ดูลูกว่าลูกทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ เรียน แปด ชั่วโมง เอ้ย ไม่ถึง แปด ชั่วโมงแต่ประมาณ หก ชั่วโมง เลิกบ่ายสามเนาะ ต้องเป็นแบบนั้นตลอดหรอ ทุกวินาที เราสามารถอยู่กับเขาได้ขนาดนั้นไหม เราสามารถอยู่กับเขาได้ตลอดชีวิตไหม ไม่ได้ เราสามารถอยู่กับเขาแบบนั้นได้ทุกสถานที่หรือไม่ ไม่ได้ อยากทำ อยากให้เป็น นะ อยากตัวติด อยู่ไม่ได้ แต่อะไรที่อยู่ได้เนาะ และอะไรที่อยู่ได้อะ ถ้าบอกไม่มีคงไม่ใช่ เพราะชีวิตนี้มันต้องมีสิ่งที่อยู่ได้ เมื่อก่อนพี่แจ็คก็ไม่เข้าใจ เพราะไม่เคยมีลูก ผมไม่เคยมีลูก ผมไม่เข้าใจ แต่พอมีลูก ลูกเริ่มโต เริ่มได้สอนเขา เริ่มได้คุยกับเขา ถึงรู้ว่ามีบางอย่าง มีบางอย่าง ที่เราเอาใส่ให้เขาได้ เพราะเด็กเขาเหมือนกับลักษณะผ้าขาว เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว สนุกสนานเฮฮา ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่เราต้องค่อยๆใส่เข้าไป พอเขาเริ่มเป็นเจ้าหนูจำไม่ เราได้เริ่มใส่เข้าไป ใส่เข้าไป